คำเตือนคลิปนี้ถ้าไม่เชื่อก็ไม่เชื่อก็ได้นะครับคุณเคยเห็นไหมกับอันนี้ผมรู้ว่าทุกคนก็เคยเห็นเหมือนกันมั้งนะก็ผมได้เห็นภาพนี้เขาบอกว่ารับสมัครคนดู YouTube ได้วันละสี่ร้อยบาทใช่ไหมครับดูหนังดูอะไรฟรีนะครับผมก็ดูไปเรื่อยๆแหละก็นั่นแหละความหมายที่ผมตีพอผมกดเข้าไปในไลน์เขาก็แอดไลน์แล้วก็จะมีคนนี้มาคือผมไม่จำกัดว่าใครบ้างนะอืมผมก็ถามเขาผมก็พิมพ์เก้าเก้าไปแล้วเขาก็บอกว่าสวัสดีครับผมก็สี่จะเอาเงินเท่าไหร่ผมบอกว่าสี่ร้อยไปอืมเขาก็ไม่อ่านมันรอเขาอ่านกันก็เขาอ่านแล้วเขาบอกสบายมากครับพี่จะใช้วิธีนี้นะผมได้วันละ สองพัน ถึง เก้าพัน คือพนันนั่นเองนะนี่ครับพนันล้วนๆเลยลงทุนไม่เสียบาทผมบอกว่าแล้วงาน YouTube ล่ะครับก็มาดูกันทำงาน YouTube ล่ะครับผมก็พิมพ์ไปนะครับผมเขาก็บอกว่าของผมคือออนไลน์ปลดหนี้ระบบใหม่เป็นที่ยอดนิยมประเทศไทยครับพวกเราไม่ได้เล่นเล่นตามเราเล่นตามสูตรครับก็นี่แหละครับบอกว่างาน YouTube แม่งงานอะไรก็ไม่รู้ผมบอกว่าไม่ครับโอเคจบคนแรกก็อันนี้ผมก็ดูอีกคนนึงนะครับผมเขาจะสนใจกดเจ็ดเจ็ดผมก็กดเจ็ดเจ็ดไปเขาเลยมีอะไรเขาเลยเห็นแล้วประมาณนั้นให้บอกว่าอยากได้เงินเท่าไหร่ผมบอกว่าสี่ร้อยเขาถามว่าเอ่อผมบอกว่าผมอยากดู YouTube ครับแล้วได้เงินไม่เล่นการพนันงั้นรอก่อนนะรอนานไหมเขาบอกว่านานครับลงทุนสามร้อยผมบอกว่าไม่เอาการพนันครับได้ครับพี่ผมก็เออจบ Facebook และ YouTube ผมก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปนะทุกคนอืมก็เขามีผู้สนใจ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบแปด คนนะก็เขาก็บอกมาแล้วครับถ้าสนใจกดเจ็ดเจ็ดเงินใช้เวลาเท่าไหร่อันนี้ผมเกลียนไปเลยสี่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ผมเกลียนไปอืมแล้วเขาถามว่าเอาไปทำอะไรผมบอกว่าหยอกครับหยอกครับเอาสี่ร้อยพอเฮ้ยนี้โคตรงงเลยเว้ยทุกคนสี่สามารถมันน่าจะทำได้นะทุกคนนะก็นี่ครับเขาเลยส่งมาทั้งหมดไวมากใช้วิธีผมแนวทางนี้โอ้โหอีกละอันนี้ผมก็ไม่หัวร้อนเท่าไหร่แล้วงาน YouTube ครับ นี่ครับทุกคนแล้วงาน YouTube เหรอครับ เฮ้ยส่งไปไหม มันก็การันตีว่ามันจะได้ โอเค มาดูตอนที่เขาตอบกันเลย ปึง เต็มครับพี่รอก่อนครับพี่ อืมอยากจะต่อยมันหายเลยทุกคนเออ ผมถามว่ารอนานไหมครับ เขาจะมาตอบว่านานครับพี่ มาหาเงินกับผมก่อนไหมผมบอกว่าถ้านานแล้วทำไมไม่บอกก่อน อืมถ้านานแล้วทำไมไม่บอกก่อน แล้วเขา ก็แล้วผมก็บอกว่า ผมไม่อยากเล่นพนันจบครับผม แล้วเขาก็ เขาก็ดูอีกนะครับผมเขาก็พูดว่าครับพี่ อือฮึ ก็ นี่แหละครับ หลายคนดีนะแม่บอกว่าพนัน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 จากต่อยมาเลย โอเค อืม ก็อีกคนนึง ก็สวัสดีครับบอกว่าเอาเงินเท่าไหร่ อยากมีเงินใช้สี่ร้อยบาทโอเคแค่นั้น แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับผม ใช่ใช่ครับสวัสดีครับพี่น้องด้วย จำนวนจำกัดตอนนี้อนุมัติห้าสิบคนในรอบนี้แล้วเขาบอกว่า วันนี้ อ่ารอบเป็นสิบหกทับห้าทับสองห้าหกสามเวลาบ่ายสามโมงตรง ผมเลยจะ เช็ค ว่ามันจะจริงไหม ก็นี่นะครับ แจ้งเพื่อให้ทราบไว้ทั่วกันครับผมเลยไม่บล็อกเขานะ ไม่นะ แต่ว่ากูพิมพ์ผิดไง เลยลบก่อน ตามจริง จะพิมพ์ว่าไม่ ครับ เฮ้ย ไปเบอร์ไปเดินไปแล้ว ก็ ผม จะรอ วันที่สิบห้าสิบหกทับห้าทับสองหกสาม นี่ครับผม ก็จบไปแล้ว แล้วเขาก็ ไม่อันนี้คนใหม่ สมาชิก ทีมไม่เป็นไรแล้วครับ อ๋อครับงานพนันใช่ไหมครับ เต็มแล้วไม่เป็นไรนะครับอืม นี่ครับผมว่าเป็นการพนันนะทุกคน ไม่ใช่การพนันก็บ้าแล้ว อืม เชิญก็ไม่มีเวลาอธิบายผมว่าครับเอากูบอกก็ได้ บอกให้มึงบอกให้กูบอกเองนะ ผมพอมีแนวทางดีๆอันนี้ก็พูดเก่งนะเขาบอกว่าให้วิธีผม ก็แนวทางการเล่นเกม การพนันล้วนๆเนี่ย อืม ใช่ คืนนี้นะที่ผมรู้ว่าการพนันนะ เขาเอา รูปภาพจากคุณป้าอันนั้นน่ะมาใส่คือผมเห็นหลายคนแล้วไงผมเลยเออกูว่ามันการพนันละ ผมว่าไม่ครับ ก็แค่นั้นจบ ก็มีคนนึงก็นี่ครับผมพอลองผมปลดบล็อกดู นี่เขาก็ส่งมาเหมือนเดิมนี่ครับทุกคน คือ เฮ้ยอุบาทมากเลยทุกคนเนาะ เออ นี่แหละปัญหาของชีวิตนี้ คือมันอือหือโทรจะอะไรสักอย่างไม่งบอกการพนันการพนันมึงไปบอกการพนันไปเลยวะ ก็ นี่ครับไอ้ผู้หญิงก็ส่งมาก็บ๊ายบาย